ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L Toon Channel ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวการ์ตูนดังเรื่องนี้นะครับ Death Note ครับ ซึ่งเป็นเล่มพิเศษนะครับ เล่มเดียวจบนะครับ เป็นรวมเรื่องสั้น Short Story นะครับของเรื่องนี้ครับ เรื่องยังคงเป็นของอาจารย์โอบะอยู่นะครับ แล้วก็ภาพเป็นอาจารย์โอบาตะนะครับผม ตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่ารอมานานแล้ว ใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ผมเชื่อว่า รอกันอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ตอนที่ทางพี่เนทเขาประกาศออกมาว่าเขาจะเปิดขายนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ ต้องบอกว่าผมเป็น แฟนการ์ตูนเรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยผม ซื้อตัวนี้เก็บไว้จนมันเหลืองจนแบบ คักแล้วอะเน่าไปหมดแล้ว ตั้งแต่สมัยละอ่อนนะครับ เออ ก็ชอบมากนะครับ ชอบแอลครับ ตัวเล่มนะ ตัวรูปเล่มทำออกมาได้ดีนะครับ จะเห็นว่ากระดาษเขาเนี่ย ขาวเลยนะครับ กระดาษขาว สะอาดตานะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ ปกนอกเนี่ยเขาเนี่ย ตรงหน้าปกเนี่ยเขามีการพิมพ์ชื่อนะครับ ชื่อ Death Note เนี่ยเป็นแบบ นูนนะครับ แล้วก็สะท้อนแสงแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆ แต่ผมว่าทำออกมาได้สวยเลย แล้วก็ชื่อเนี่ย ตรงนี้ผมขัดใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เหมือนแบบ เหมือนแบบเป็นกระดาษโน้ตครับ ตัด ตัดแล้วก็มาแปะอย่างนี้นะครับ เออ ขัดใจอย่างหนึ่งครับ คือแค่มองไกลๆเนี่ยเหมือนเอากระดาษมาแปะนะครับ ก็ไปปิดหน้าลูกซะงั้นนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเขาจะมี บอกนะครับ ชื่อ ชื่อตอนหรือว่าเรื่องราวย่อๆนะครับ ของตอนสั้นนะครับ ในต่อ ในแต่ละตอนของในเล่มนะครับ ก็จะมีเรื่องหลังจาก สิ้นสุดยานามิไลท์นะครับ แล้วก็มีคนที่เก็บ เดทโน๊ตได้รายต่อมานะครับ หลังจากนั้นกี่ปีไม่รู้ผมยังไม่ได้อ่าน เนื้อเรื่องข้างในนะครับ มาดูปกด้านในนะครับ ปกด้านใน เป็นสีเทาครับ สีเทาดำนะครับ ก็ค่อนข้างหนานะครับ กระดาษปกนอกนี่ก็หนานะครับ ไม่เหมือนตัวพิมพ์เก่าเขานะครับ พิมพ์ Pocket Book ตัวในเรื่องหลักนะครับ ปกนี่แบบยุ่ยง่ายมากครับ ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีของค่ายนี้นะครับ เปิดหน้าแรกมาครับ โอ้โห สีสันสวยงามครับ เป็นภาพสีก่อนเลย คืออาจารย์ท่านเนี้ยผู้วาดเนี่ยเขาวาดตัวละครออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ น่าจะเห็นว่าทรงผมนะแบบ ธรรมดามากเลยนะครับ แต่วาดออกมาเนี่ยโคตรเท่เลย อือฮึเท่มากครับ แล้วก็การดีไซน์ character ของอาจารย์ท่านเนี่ย อย่างแอลเนี่ยหรือเมลโลเนี่ยโหทำออกมาแบบสุดยอดมากนะ เป็นที่น่าจดจำมาก เปิดมาหน้าที่สองนะครับ เป็นคงเป็นหน้าสีอยู่ จะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์นี้ผมไม่เคยเห็นเนาะ แต่ว่าถ้าดูอย่างเงี้ยเป็นรูปตัว L นะครับ สลับขาวดำ ขาวดำ เป็น L นี่ก็ L นี่ก็ L นะครับ นี่ก็ L อืม ก็ สวยงามนะครับ เป็นเนียนั่งอยู่นะครับ เปิดมาอีกหน้านึงนะครับ เป็นสารบัญครับ จะมีทั้งหมด นี่ที่ดูมีประมาณหกตอนนะครับผม ตอนสุดท้ายอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ เล่มนี้จะประมาณหนาประมาณเกือบเกือบสองร้อยหน้านะครับ แหม่เปิดมาหน้าแรกก็สะเทือนใจเลย ตอนที่อ่านนี่ช็อกมากครับ ในในเว็บ เว็บหนึ่งครับ ตั้งกระทู้แบบตายจริงเหรอ ตายจริงหรือเปล่านะ ผมคนอ่านคนหนึ่งยังลุ้นแบบไม่ตายไม่ตายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วดูเห็นหน้านะครับ ตัวโกงนะครับ ตัวโกงที่อยู่ยาวนานที่สุดนะครับ สะใจมากครับ แต่เปิดมาอีกหน้าหนึ่งนี่ก็เป็นหน้าที่สะใจจริงๆครับ ก็ น่าจะตายทรมานกว่านี้ <laughs> หยอกครับ หยอก ลายเส้นแกก็ สวยงามครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดใครที่ตาม เรื่อง ฮิคารุนะครับ เรื่องเรื่องที่แกวาดเรื่องแรกเนี่ย ลายเส้นแกจะยังแบบไม่ไม่สวยขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นพัฒนาการของอาจารย์เนี่ย พัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องปัจจุบัน ก็สวยขึ้นไปอีกนะครับ สวยครับ นี่อย่างนี้ครับ อย่างนี้ผมว่าต้นฉบับของญี่ปุ่นที่อาจจะลงเป็นนิตยสารรายสัปดาห์นะครับ น่าจะเป็นหน้าซีนะครับ เสียดายนะครับ ที่ ที่ไม่เป็นหน้าซีมา ท้ายท้ายเล่มนะครับ โอ้โห ยังมีโฆษณาอยู่นะครับ ผมถ้าราคาขนาดนี้มันไม่น่าจะมีโฆษณาต่อท้ายมาด้วยเนาะ อยากให้เป็นเล่มเฉพาะไปเลย ก็จะมีผลงานของอาจารย์นะครับ บาคุมัง ยี่สิบ เล่มจบครับ แล้วก็ตัว Platinum End นะครับ สิบสี่ เล่มจบ เพิ่งออกเล่ม สิบสี่ มาหมาดๆเลย น่าจะออกมาพร้อมกันแน่แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปตามนะครับ อืม แล้วก็ ไอ คิว นะครับ อืม ไม่น่ามีโฆษณามา นิดนึงตินิดนึงครับ ติเรื่องตัวนี้กับ ไม่รู้ว่าต้นฉบับยังเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ อืม ก็ติเรื่องตัวนี้แล้วก็ตัวโฆษณานะครับอ้อลืมพูดถึงเรื่องปกพับนะครับ ปกพับจะเป็น ข้อความนะครับของผู้แต่งเรื่องนะครับ ด้านหน้าปกพับด้านหน้านะครับ แล้วก็ปกพับด้านหลังเป็นข้อความของผู้วาดนะครับ สั้นๆนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้นะครับ Death Note เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดนะครับ อืมผมว่าทางเนชั่นเนี่ยทำรูปเล่มออกมาได้โอเค แล้วก็จับได้ถนัดมือครับ รูปเล่มออกมาจะใหญ่กว่าตัว Pocket Book เดิมนะครับ อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ความหนาก็หนากว่านะครับ เพราะว่ากระดาษของเขาเนี่ย เปลี่ยนเป็นกระดาษอย่างดีนะครับ ตามราคานะครับ นี่ครับก่อนหน้านี้เรื่องเหลืองนะครับ ก่อนหน้านี้เริ่มเท่าไหร่ สี่สิบห้า บาทกับกับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ก็ตามนั้นนะผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ สำหรับใครที่ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คิดเห็นแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ